โอเค วันนี้จะมารีวิวพัสดุนะฮะ เราสั่งของจาก Candy Speed นะฮะ นี่คือปกติมันจะส่งมาจากกรุงเทพ แต่วันนี้มันส่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการ แสดงว่าเราส่งนานมากแบบ อาทิตย์กว่าๆเลยอะจะถึง โอ้ขนาดไปรษณีย์ด่วนพิเศษนะ ขนาดด่วนพิเศษนะ ดู ช้ามาโอเค ซื้อมาสองอันนั้นนี่คือแอบแกะไปแล้ว จะเป็นตัวนี้เป็น ไม่แน่ใจอะแต่รู้แค่ว่าเป็น4x4 คือเราสั่งมาเราไม่ได้อะไรหรอก คือเราแค่นั่นแหละอยากเล่น โอเค คือเราเล่น 4x4 ไม่เป็นนะ ไม่รู้อ่านยังไงกันเข้าใจ ค่อยไปดูในเน็ตเอา เล่นไม่เป็นเลย 4x4 มาแกะกันเจาะ แกะยากอะได้ละ รอของนานตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่ได้แล้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่อุ้ย ยังเปิดอยู่เลย เราไม่ถนัดมือวะ แต่ความรู้สึกถือว่าดีนะฮะ คือมันก็ติดอะดูดิ ไม่ดีคัดแบบ แค่นี้อะ แบบคัดไม่ได้ ไม่ดีเลยอะแต่ก็ได้อยู่ โอเค ถือว่าดีของตัวนี้790แต่ก็ เท่าที่เห็นดูดิ ติดแบบติดมาก คือเล่นเร็วๆไม่ค่อยได้ ซื้อมาเล่นก่อนเกือบ790ก็โอ้แพงมากราคา รุ่นนี้ โมยูมั้ง ต่อไป อุ้ย มันพีระมิด นี่เราใส่กลับไปมัน ในกล่องเขาจะมีหน้ากล่องเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นหน้ากล่องของ เจ้าตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นปีระมิดมันชื่อพีระมิดแต่ปีระมิดนั่นแหละสักอันนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่คือดีมากรุ่นนี้ แบบโอ้ดีมาก ชอบติดใจรุ่นนี้มาก ความรู้สึกดีมาก แต่ความรู้สึกนี้แบบนั่นแหละ <laughs> รู้กันเลยจ้ะ อันนี้เราจะไปฝึกเล่นพีระมิดก่อนนะ คือเราอยากเล่น นี่เป็นกล่องของมันเจาะ แกะออกมาค่อนข้างใส่ยาก ข้างในก็จะมีพีระมิด จะมี เขาเรียกว่า อุ้ย เรียกว่าอะไร แม่เหล็กมั้งแถมมาให้ประมาณ5 อันนะ ดู แล้วข้างในก็จะมี คู่มือมั้ง นี่ โอ้แต่คู่มือการเล่นนิดเดียวเองเหมือนจะง่าย โอเค คู่มือการเล่น นี่นะฮะ นี่แต่คือความรู้สึกที่แบบจับครั้งแรกก็แบบดีมาก มันเลื่อนๆอะฮะ ตอนนี้เราจะเล่นมั่วแล้ว เราแบบ อาจารย์ เล่นไม่เป็น ดีจับรู้แล้วว่าเล่นไม่เป็น เนี่ยสลับกันมั่วนะฮะ อุ้ย นี่นะเขาบอกว่า ตัวมันแบบดีมาก ข้างในมันจะเป็น เขาเรียกว่าแม่เหล็กแบบเนี้ย2อัน ถ้าเกิดหายเขาแถมมาให้5อัน ถ้าเกิดมันพังไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหน แต่เราจะไม่แกะออกมา โอเคก็ เดี๋ยวเป็นเท่านี้นะ คือแบบดีมากตอนนี้ความรู้สึกจับ แต่อันนี้ถ้าเกิดจะซื้อนี่ มันชื่อว่า Moyu Also โอเค บ๊ายบาย จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ